สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์พูนโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิต เรื่องที่ 31 ทรงบิขนมปัง เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากพระวรสารของนักบุญมัทธิว ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารอยู่นั้น พระเยซูเจ้าทรงหยิบขนมปัง ตรัสถวายพระพร ทรงบิขนมปัง ประทานให้บรรดาศิษย์ตรัสว่า จงรับไปกินเถิด นี่เป็นกายของเรา พี่น้องที่เคารพ บูชาขอบพระคุณ ทำให้การสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนมาชีพของพระเยซูเจ้า เป็นจริงในโลกตลอดทุกวันทุกเวลา บันดาลให้โลกซึ่งมาจากพระเจ้า แต่ได้ปฏิเสธพระองค์ หันกลับมาหาองค์พระผู้สร้าง ในสภาพที่ได้รับการไถ่กู้แล้ว ในบูชาขอบพระคุณ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้ถวาย และเป็นเครื่องบูชาในเวลาเดียวกัน เป็นเวลาที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเชื่อมสวรรค์และแผ่นดินไว้ด้วยกันบนพระแท่นโลก ทุกบูชาขอบพระคุณ จึงทำให้เรา ผู้มาร่วมในบูชานิรันดรนี้ ต้องตื่นตัวเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้ง ในบูชาขอบพระคุณ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเชิญเราทุกคน ให้มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ในพระองค์และโดยทางพระองค์ เพื่อถวายบูชาและเป็นเครื่องบูชาถวาย ดังนี้เราคริสตชน จึงต้องหมั่นทบทวนความเข้าใจในความจริงของบูชาขอบพระคุณ ที่เราฆราวาสทั่วไป มักจะเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเฉพาะในวันอาทิตย์ และต้องนำบูชาขอบพระคุณเนี่ย ไปเป็นชีวิตที่อยู่ในสังคมตลอดสัปดาห์ การร่วมในการถวายบูชาขอบพระคุณนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด สำหรับชีวิตของเรา เพื่อยัญญบูชาศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า จะบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้เราจนสามารถดำเนินชีวิตมหาสนิท กับพระองค์ได้ตลอดทั้งสัปดาห์ สามารถเป็นพยาน และเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่บิดเบือน หรือบิดเบือนน้อยที่สุด ของพระคริสตเจ้าต่อหน้าชาวโลก เป็นอวัยวะที่แข็งแรงสมบูรณ์ของพระกายทิพย์คือพระศาสนาจักร เพราะศีลมหาสนิท เป็นแหล่งที่มาและจุดสุดยอดชีวิตของเรา พี่น้องครับ ในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิท ตามที่เราได้ฟังจากพระวรสารข้างต้น พระเยซูเจ้าทรงหยิบขนมปัง ตรัสถวายพระพรทรงบิ ขนมปัง ประทานให้บรรดาศิษย์ ตรัสว่าจงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเรา และนบุญเปาโลได้เขียนถึงชาวโครินธ์ บอกถึงสิ่งที่ท่านได้รับมาและมอบต่อว่าในคืนที่ถูกทรยศนั่นเอง พระเยซูเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหยิบขนมปังขอบพระคุณแล้วทรงบิออก พี่น้องครับ การบิขนมปังที่พระเยซูเจ้าทรงทำในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นกิจกรรมสำคัญยิ่ง ในชีวิตของบรรดาผู้ที่เชื่อในพระองค์ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่พวกเขาประชุมกันในพระนามของพระองค์ พวกเขา ก็ทำตามที่พระองค์ทรงสั่งให้ทำด้วยการทำเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำจนกิจกรรมการบิขนมปัง กลายเป็นชื่อพิธีกรรม ที่คริสตชนเรียกกันจนติดปากว่าพิธีบิขนมปัง พี่น้องครับ การบิขนมปังมีความหมายมาก ที่เราคริสตชนต้องนำมาไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราจะได้ไม่เดินเลิกแก่นแท้ของการกระทำนี้ พี่น้อง ทำไม พระเยซูเจ้าจึงบิขนมปัง คำตอบหนึ่งที่เรามักได้ยินคำอธิบายคือเพื่อแบ่ง ซึ่งเป็นคำอธิบายที่ดี เพราะศีลมหาสนิทที่เรารับทุกครั้ง ก็เพื่อเราจะแบ่งต่อ เรารับพระเยซูเจ้ามาเป็นชีวิต ยอมให้พระองค์ปรับเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระองค์ แล้วยอมถูกบีออกเพื่อแบ่งต่อให้ผู้อื่น นักบุญโฟสนาบันทึกไว้ว่า ดวงใจข้าพเจ้าเป็นที่ประทับถาวรของพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ารับเอาพระเจ้ามาไว้ในข้าพเจ้า เพื่อจะสามารถนำพระองค์ไปมอบให้วิญญาณของผู้อื่นได้ พี่น้องครับ แม้คำถามว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงบิขนมปังจะสำคัญจำเป็นและน่ารำพึงในชีวิตของเรามากก็ตาม แต่คำถามว่าพระเยซูเจ้าทรงบิอะไร เป็นคำถามที่เป็นพื้นฐานและสำคัญมากๆ เพราะขนมปังที่พระเยซูเจ้าทรงบินั้น คือตัวของพระองค์เอง พระเยซูเจ้าทรงบิตัวพระองค์เอง จึงหมายความว่าพระองค์ทรงยอมเอาตัวพระองค์เองเป็นเครื่องบูชายัญถวายแด่พระบิดาเจ้าสวรรค์ เอาตัวพระองค์เองมอบถวายอย่างหมดสิ้นด้วยความรักความเต็มใจ เพื่อมนุษยชาติจะได้รับความรอดพ้น ดังที่ประกาศกอิสยาห์ทำนายไว้ก่อนหน้าแล้วว่า พระองค์ถูกบาดเจ็บ คือถูกบิออก เพราะความทรยศของเราทั้งหลาย พระองค์ฟกช้ำคือถูกบีออกเนี่ย เพราะความบาปผิดของเรา พระบุตรของพระเจ้านิรันดรลงมารับสภาพมนุษย์ ทรงบิตัวพระองค์เองด้วยการสละพระองค์จนหมดสิ้น รับสภาพดุจทาสเป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับยอมรับแม้ความตาย เป็นความตายบนไม้กางเขน พี่น้อง นี่คือความนบนอบจนถึงที่สุด ซึ่งเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ดังที่พระคัมภีร์กล่าวว่า ข้าพเจ้ามาเพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ การบิตัวพระองค์เองของพระเยซูเจ้านี้ จึงเป็นทั้งการประกาศ และการนำมนุษยชาติ กลับมาสู่สภาพแท้จริง ที่มนุษย์ได้รับการเนรมิตสร้างมา เพราะ มนุษย์เป็นอยู่ได้ก็ในพระเจ้าเท่านั้น แต่มนุษย์ ได้ละเมิดสิทธิของพระเจ้าด้วยการทำบาป ปฏิเสธความเป็นเจ้าชีวิตของพระองค์ การบิตัวพระองค์เองของพระเยซูเจ้า จึงเป็นการประกาศ ความเป็นเจ้าชีวิตหนึ่งเดียวของพระเจ้า และเป็นการนำมนุษย์กลับมาสู่ชีวิตนิรันดร พี่น้อง เราอาจมองความนบนอบ จนถึงกับยอมรับความตายของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นยัญญบูชานี้ว่า กระด้างหูจริง โหดร้าย รับยาก ทำไมต้องนบนอบถึงกับยอมรับความตาย ทำไมต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และทำไม ต้องทั้งชีวิต แต่ พี่น้อง นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของความรัก ที่พระเจ้าทรงรักเรามนุษย์ ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย การกระทำของพระองค์ กลายเป็นความรักที่สุภาพที่สุด อ่อนโยนที่สุด ซึ่งเราไม่มีโอกาสจะรับจากใคร หรือที่ไหนได้อีกเลย ขนมปังที่พระเยซูเจ้าทรงบิ คือพระกายของพระองค์เอง เป็นขนมปังแห่งความนบนอบต่อพระบิดา ดังที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า พระเจ้าไม่มีพระประสงค์เครื่องบูชาและของถวายอื่นใด พระองค์จึงทรงเตรียมร่างกายไว้ให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้ามาเพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระเยซูเจ้าเองทรงตรัสว่า อาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของพระบิดา พี่น้องครับ ทุกครั้ง ที่เราร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณ เราร่วมในการบิตัวของพระเยซูเจ้า เราจึงต้องทำเช่นเดียวกับพระองค์คือบิตัวเรา ซึ่งหมายถึงตายต่อตนเอง นบนอบพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงด้วยความรักหมดหัวใจ ตอบครับสิครับ ตอบค่ะ เหมือนพระเยซูเจ้าว่าขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด เหมือนพระแม่มารีของเราว่า จงเป็นไปตามพระวาจาเถิด พี่น้อง ขอชาวเรา ร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณ ด้วยสำนึก ที่ชัดเจน เหมือนที่นักบุญออกัสตินสอนว่า ธรรมล้ำลึก ที่เราร่วมเฉลิมฉลองบนพระแท่น เป็นธรรมล้ำลึกของชีวิตเราด้วยในเวลาเดียวกัน เราจึงทำเช่นเดียว กับที่พระเยซูเจ้าทรงทำในคืนนั้น เมื่อพระองค์ทรงหยิบขนมปัง ขอบพระคุณ แล้วทรงบิออก อาเมน ขอบคุณครับ